สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในเรื่องของความรักโดยเฉพาะนะคะจะเป็นเช่นไรนั้นนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ความรักนะคะเป็นคำจำกัดความที่สั้นๆนะคะแต่มีความหมายและก็มีพละกำลังมากๆเลยนะคะถ้าท่านใดนะคะมีความรักที่สมหวังพลังของความรักนั้นนะคะก็สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้เกิดพลังสามารถสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆงามๆได้แต่ถ้าในทางกลับกันนะคะความรักที่ผิดหวังนั้นก็สามารถที่จะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ในพริบตาเช่นเดียวกันนะคะในคลิปนี้เราก็จะมาพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกห้านี้ค่ะว่าความรักของท่านจะเป็นเช่นไรแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะในภพคู่ครองคนรักของท่านตรงจุดนี้นะคะมีดาวพระศุกร์และดาวมฤตยูโคจรอยู่นะคะดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะก็หมายถึงเพศตรงกันข้ามของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะเขาโคจรมาเล็งที่ลัคนาของท่านเป็นพินทุบาทค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความรู้สึกอึดอัดใจเพราะคนรักของท่านอาจจะมาจู้จี้จุกจิกหรือบางท่านก็อาจจะหึงหวงท่านหรือวางอำนาจกับท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้หรือบางครั้งนะคะเขาอาจจะมาบังคับให้ท่านทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่าดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนั้นเขาก็อยู่ในเรือนอริค่ะ แสดงว่าปัญหาตรงจุดนี้นะคะมีมาตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาแล้วนะคะเมื่อดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนอริก็มักจะมีความคิดที่ขัดแย้งกันมีความคิดที่ไม่ลงรอยกันพูดคุยกันสามคำทะเลาะกันสี่คำอะไรทำนองนี้ค่ะและในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรมาเล็งที่ลัคนาของท่านเป็นพินทุบาทก็จะมีความรู้สึกว่าท่านอึดอัดใจจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามีอะไรติดติดขัดขัดนะคะรู้สึกอยากจะไปปลีกวิเวกรู้สึกว่าอยากจะหนีตรงจุดนี้ไปนั่นเองค่ะและหลังจากนี้นะคะไปจนถึงเดือนกรกฎาคมสิงหาดาวดวงนี้ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่เปราะบางมากๆบางท่านนะคะอาจจะแยกกันอยู่ก็เป็นไปได้หรือบางท่านนะคะก็อาจจะเลิกลาต่อกันก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะและมีดวงดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่เข้ามา support ในเรื่องนี้ก็คือดาวมฤตยู ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้านี้นะคะเขาก็มาอยู่ในภพคู่ครองคนรักของท่านแล้วดาวดวงนี้นะคะจะมีอิทธิพลต่อท่านมากๆเพราะเขาอยู่ตรงจุดนี้ถึงเจ็ดปีด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะท่านผู้ชมจะต้องมีสติจะต้องมีความอดทนอดกลั้นเป็นอย่างสูงเลยนะคะมิฉะนั้นนะคะความรักของท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอาจจะเลิกลาต่อกันอาจจะเกิดการหย่าร้างก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าท่านใดนะคะที่ยังโสดนะคะ เมื่อดาวมฤตยูมาเล็งลัคนาของท่านเช่นนี้ท่านก็มีเกณฑ์นะคะจะได้เจอคนเข้ามาในชีวิตของท่านคนที่เข้ามานะคะก็มักจะเข้ามาแบบฉับพลันทันด่วนเข้ามาคุยกันไม่นานนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจแต่งงานกันแบบฉับพลันทันด่วนก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อดาวมฤตยูนะคะโคจรมาอยู่ในภพเกี่ยวกับเรื่องความรักความผูกพันของท่านเช่นนี้จีราก็อยากจะแนะนำท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านจะมีรักใหม่นะคะก็ควรจะรักกับคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือคนที่เคยอกหักหรือคนที่เคยหย่าร้างเคยเลิกลาต่อกันไปเพราะคนเหล่านั้นนะคะเขาก็จะมีความรู้สึกนึกคิดคล้ายๆกับท่านและเขาก็จะเข้าใจในสภาวะเช่นนี้นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานกับชาวต่างชาติก็จะเป็นผลดีสำหรับท่านนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะควรมีความอดทนอดกลั้นและก็พยายามประคับประคองชีวิตรักไปให้ได้ดีที่สุดนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะถ้ายังโสดอยู่ก็ได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่สำหรับท่านนะคะชีวิตรักของท่านก็จะได้มีความสุขค่ะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพิจิกมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ